เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรี วันนี้ขอเอาใจ เอฟ ซี nissan NAVARA นะคะ บอกเลยว่าเข้ามาใหม่อีกแล้วหนึ่งคัน แล้วเป็นรถที่สวยเดิม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ไม่น้อย ราคาถูกมากๆเลยนะคะ อยู่กับเจ้า nissan NAVARA นะคะ สองจุดห้า อี Caliber นะคะ บอกเลยว่ามากี่คันก็ขายหมด มากี่คันก็ขายแย่งกันซื้อมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่ สภาพเดิม สภาพสวย สภาพใหม่ แล้วก็ราคาค่อนข้างจะถูกมากๆนะคะ แล้วก็เป็นกระบะที่ทนนะคะ แต่ว่าราคาถูก ใครที่สนใจกำลังคิดจะเปลี่ยนรถ หรือว่าวางแผนจะซื้อรุ่นนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยที่เพชรยนต์นะคะ เข้ามาสดๆร้อนๆ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมความสวยความเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ สองพันสิบเก้า ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็มาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นสีดำนะ สีดำซึ่งเป็นสีแท้เดิมๆจากโรงงานสีที่ไม่เคยผ่านการกลับสี ไม่เคยผ่านการโป๊สีหรือ อาอาบน้ำมานะคะ นี่คือสภาพเดิมๆเลยนะคะ จากเจ้าของเดิมเลยนะคะ อันนี้คือสภาพเดิมจริงๆ แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ ด้านหน้า ตัวนี้นะคะจะได้ในส่วนของไฟแบบไฮโดรเจนนะคะ หรือว่าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ สภาพโคมไฟด้านหน้ายังสวยยังสดยังใหม่อยู่เลยนะคะ รถยังไม่ได้ ผ่านการชนมาใดๆนะคะ โคมไฟนี้ก็เป็นของแท้เดิมจากโรงงานออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะ โฉมนี้นะคะ หน้าคาลิเบอร์นะคะ จะแตกต่างกับตัวหน้า Black Edition กันแบบสิ้นเชิงเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวเริ่มต้นนะคะ แต่เป็นตัวยกสูงนะคะ ของ nissan นะคะ จะไม่มีตัวเตี้ยนะคะ บอกเลยนะคะ ยิ่งเป็นตัวปีใหม่ขึ้นมานะคะ บอกเลยว่าเอาใจ เอฟ ซี NAVARA หลายท่านที่ชื่นชอบนะคะอ่ะแต่ว่าตัวนี้นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ในส่วนของตัวนี้ยังไม่มีมาให้นะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรา มาชมด้านข้างกันเลยนะคะ จุดเด่นคันนี้นะคะ บอกเลยที่จะได้สุดคุ้มนะคะ ไปพร้อมกับตัวรถคือล้อแม็กขอบ สิบแปด สีดำตัดกับสีเงินขอบนะคะ แม็กขอบ สิบแปด ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ โอ้โห ได้ล้อโตหน้ายางขนาดกว้างถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะคะ ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด นะคะ อันนี้คือขนาดดอกยางนะคะ แล้วก็สภาพใต้ซุ้มล้อนะคะ สภาพใต้ซุ้มล้อนี่คือสภาพเดิมๆนะคะ สภาพเดิมโรงงานเลย แล้วก็สภาพใต้ซุ้มล้อนะคะ ก็อยู่ในสภาพเดิม สภาพ ของแท้โรงงานเลยนะ กระบอกโช้คเดิมๆนะคะ อันนี้ก็คือได้ไปพร้อมกับตัวรถเลย แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ จะได้ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ข้างซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นนะคะ เฉพาะของคาลิเบอร์ แล้วก็ในส่วนของ กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ จะได้ในส่วนเป็นสีแบบโครเมียมนะคะ แต่เป็นปรับไฟฟ้านะคะ แต่ว่ายังพับมือนะคะ ยังไม่ได้เป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ แล้วก็ในส่วนของ กันศาสตร์นะคะ กันศาสตร์นี้ก็ติดตั้งมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ฟิล์มนะคะ ฟิล์มนี้เป็นฟิล์มติดของเดิมจากโรงงานแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ในของในส่วนของฟิล์มนะคะ แล้วก็ที่เปิดประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ของแท้ของเดิมจากโรงงาน พร้อมสติกเกอร์โลโก้ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ นะคะ วี จี เอส Turbo นะคะ ตรงนี้ก็ได้ไปพร้อมเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเดี๋ยวให้น้องตากล้องนะคะ แพนมาในส่วนของกระบะนะคะ ตรงนี้ตรง กระบะนะคะ แล้วก็ คัสซีนะคะ คัสซีด้านล่างนะคะ คัสซีต่างๆนะคะ อ่า นี่คือของเดิมทั้งหมดจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องตากล้องแพนในส่วนของล้อนะคะ ล้อทั้งสี่แม็ก อ่า แม็กทั้งสี่ล้อนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าว ไม่มีรอย แก้ไขดัดแปลงใดๆนะคะ ก็คือเป็นแม็กเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าสภาพแม็กยังสวยใหม่นะคะ นะคะ เป็นแม็กของ automatic อ่ะเขาเรียกอะไร อ่านไม่ออก <laughs> ออโตมิก <laughs> ออโตมิกหรือเปล่านะคะ อ่า นี่คือรุ่นของแม็กนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายมาดูนะคะ ไฟท้ายตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายที่มาจากปี สองพันสิบเก้า เลยนะ คือไฟแท้ไฟเปิดนะคะ ติดตั้งมาจากตั้งแต่ป้ายแดงมาเลยนะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ แล้วก็ด้านท้ายก็มีโลโก้คำว่า NAVARA ชัดเจนนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีการชนท้ายมาให้นะคะ เป็นตัว standard ของโรงงานนะคะ ของรุ่น nissan NAVARA นะคะ อ่า แล้วก็ตัว E นะคะ นี่เลยโลโก้นะคะ อ่า ที่เปิดฝาท้ายแบบโครเมียมนะคะ ก็ตูดเป็ด นะคะ นี่คือกระบะ liner ที่สภาพเพิ่งเข้าใหม่นะคะ กระบะที่ อ่ายังไม่ได้ทำการสปานะคะ ยังไม่ได้ผ่านการสปาเลยนะคะ สภาพรถก็อาจจะมีรอยคราบรอยโคลนติดอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายก็ รถจะไม่เคยผ่านการเปลี่ยน ไม่เคยผ่านการแกะไม่แคะนะคะ ไม่มีรอยโป๊สี ไม่มีรอยพ่นสีนะคะ ไม่มีรอยแต้มสี สภาพเดิมทั้งหมดเลยนะคะ อ่า นี่เลยนะ นี่คือของแท้ของเดิมทั้งหมดจากโรงงานให้ดูสภาพกันชัดๆว่ารถคันนี้ไม่เคยผ่านการ กลับสี ไม่เคยผ่านการชนมาแน่นอนนะคะ เราการันตีในการคัดรถนะ แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งคือคันนี้นะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเช่าซื้อได้เช่นกันนะคะสำหรับคนที่ไม่สะดวกที่เดินทางมาที่เพชรยนต์ด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่า ชมดูรีวิวแล้วอยากได้คันนี้นะคะ แล้วก็สเปคนี้โฉมนี้นะคะ ราคานี้อยากฟรีดาวน์ก็ติดต่อโทรสอบถามกันเข้ามาที่เบอร์ให้ไว้ด้านล่างนะคะ ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ปริมณฑลทั่วประเทศเลยสามารถเช่าซื้อได้นะคะ มีการส่งรถสไลด์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะอ่ะมาดูสภาพภายในนะคะ มาดูสภาพภายในเลยนะอ่ะ มาดูสภาพภายในนะคะ อ่ะ สภาพภายในนะคะตัวนี้ก็ได้ในส่วนของความเดิมๆทั้งหมดนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะสีเทานะคะตัดกับสีดำมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะพวงมาลัยแบบสามก้าน นะคะแล้วก็ กุญแจนะคะจะเป็นลักษณะดอกนะคะแบบไขแบบนี้ส่วนในตัวของเบาะนะคะเบาะตัวนี้นะคะจะได้เป็นสีครีมนะคะแต่ว่าเจ้าของเดิมนะคะ ใส่นะคะปลอกหุ้มมาให้นะคะ สวยนะคะสำหรับคนที่ชอบนะคะเป็นสีแดงดำด้วยนะคะในส่วนตัวของเบาะนะคะตัวนี้สามารถถอดออกได้หรือว่าเจ้าของเดิมไม่อยากให้ถอดออกนะอาจเจ้าของคนใหม่นะคะไม่อยากให้ถอดออกเราก็จะเก็บไว้ให้นะคะแล้วก็ในส่วนตัวของแคปนะคะพลาสติกยังไม่เอาออกเลยยังไม่แกะออกเลยพร้อมไปถึงกับแคป ตรงที่เบาะรองนั่งนะคะยังเป็นสภาพเดิมอยู่เลยรวมไปถึง พรมนะคะพรมสีแดงนะคะตัวนี้นะคะติดตั้งมามูลค่าเกือบ สี่พัน บาทเลยทีเดียวนะคะอันนี้คือเจ้าของเดิมให้มาหมดเลยนะคะให้มาหมดเลยตัวนี้ก็ได้นะคะในส่วนของรถสภาพเดิมๆสภาพสวยแบบนี้ใครที่สนใจนะคะรีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆเลยนะคะหรือโทรให้เบอร์ให้ไว้ด้านล่างนะคะแล้วก็ request เข้ามาว่าคุยกับน้องจ๊ะจ๋าหน่อยนะคะอยากมาสัมผัสรถตัวจริงที่เพชรยนต์แล้วก็มาทดลองขับมาจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดนะคะขอส่วนลดกับน้องจ๊ะจ๋าได้ไหมนะคะ ถ้าจะซื้อสดมาคุยกันก่อนนะคะถ้าจะซื้อสดมาคุยกันก่อนราคาตัวรถสามสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะคะถ้าจะซื้อสดราคานี้แต่ว่าจะมีแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแต่จ๊ะจ๋าก็ไม่ได้ใจดำขนาดนั้นถ้าจะซื้อสดค่าแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลดแวตให้นะคะอ่ะมาคุยกันเรื่องแวตเลยนะคะใครจะซื้อสดนะ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเครื่องยนต์นะคะเชื้อเพลิงดีเซลนะเชื้อเพลิงดีเซลตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า แล้วก็เป็นเชื้อเพลิงดีเซลล้วนด้วยนะคะคันนี้นะคะลืมดูเมื่อกี้ว่าไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูแป๊บนึง อ่ะสักครู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวตัดต่อใหม่อีกทีนึงเนาะ คันนี้นะคะไมล์อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะคะไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมไม่ได้ผ่านการกอไมล์นะคะไมล์ สามหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะลูกค้านะ อ่ะ มาดูนะ นี่เลย สภาพเครื่องยนต์ที่ยังไม่ได้สปาสปานะคะยังไม่ได้สปาเลยนะคะก็คือเพิ่งเข้ามาจอดเลยนะคะเพิ่งเข้ามาจอดแล้วก็รีบรีวิวให้ดูกันเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ของเรานะคะให้ชมกันแบบสดๆร้อนๆนะคะให้กล้าดูเลยแม้แม้กระทั่งสภาพที่ยังไม่ได้สปานะคะเรากล้าให้ดูเลยอันนี้คือถุงอะไรเอ่ย เจ้าของเดิมน่าจะกลางหมดอันนี้เดาออกให้นะคะท่านผู้ชมอ่ะดึงออกให้แล้วนะคะอ่ะให้ดูกันเลยสดๆร้อนๆว่ารถของเราเพิ่งมาจริงๆนะอ่ะคันหน้าน็อตทุกตัวจะไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแก้ไขไม่มีรอยขัดรอยคายนะคะอ่ะดูกันชัดๆเลยอันนี้เครื่องยนต์ที่สตาร์ทไว้อยู่นะคะไมล์วิ่ง สามหมื่น กิโลเครื่องยนต์เดิมคันหน้าเดิมไม่มีการชนไม่มีการแก้ไขไม่มีการดัดแปลงไม่มีการตกแต่งใดๆมากนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับคันนี้นะคะใครสนใจใครที่เป็น เอฟ ซี NAVARA อยู่นะคะต้องการ อยากจะได้ไปครอบครองหรือจะซื้อสดนะคะบอกเลยถ้าใครจะซื้อสดหรือจะจัดไฟแนนซ์นะคะได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งสองอย่างนะคะขึ้นอยู่กับความต้องการและความ พึงพอใจของลูกค้านะคะที่อยากได้รถของเรานะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารการรีวิวรถเข้ามาใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะกับเจ้า nissan NAVARA สองจุด ห้า อี Caliber ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบเก้า นะคะสวัสดีค่ะ